และนี่ฮะ
อ่ะ
นี่ แบบนี้ เรียกว่าอะไรครับ
อันนี้ ซุปเปอร์ปลาดาว
ซุปเปอร์ปลาดาว
ครับผม อ่ะ
แบบนี้ราคาแรงไหมครับ
อันนี้ราคาก็ปัจจุบันนี้ก็อยู่ประมาณ20,000
20,000นะครับ
ผม
อันนี้5
ปัจจุบัน
ภู
ครับห้าผูก็
แบบนี้ฮะ
อาจจะแพงกว่ากันนิดหน่อยประมาณ30,000อะไรอย่างเงี้ยครับ
30,000นะ
ครับซึ่งสมัยก่อนนี้ถ้าแบบนี้นี่50,000-60,000ก็ยังไม่ยอมขายกัน <laughs> เดี๋ยวนี้ราคาก็อ่อนลง
สวัสดีทุกท่านนะครับผมอาจจะอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ดีเพราะว่ากำลังคุยกับคุณลุงบุญชัยคุณแอบฟังไปก่อนนะเดี๋ยวผมไปไล่ตอบใน ตอนหลัง โอ้ต้นนี้สวยครับ
ครับผม
ต้นนี้
อ่ะ ต้นนี้จะออกกิโกะแต่ว่ามันจะกิโกะเขาจะตั้งขึ้น
เฮ้ย เหมือนสัตว์ประหลาดนะ
นะเขาจะตั้งขึ้นโดยปกติแล้วกิโกะเขาจะลู่ลง นะอันนี้เขาจะตั้งขึ้น
มีเกล็ดด้านข้างด้วยอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้โหต้นนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
ต้นนี้ก็ว่าจะเอาไว้ทำ
โอ้ไม่ขายแล้วนะ
แม่พันธุ์อะไรประมาณนี้ครับ
ไม่เอาเลยนะเพราะว่าผมว่ามันมีเสน่ห์นะ
ครับ เพราะว่าได้อยู่ต้นเดียว
แล้ว
ครับที่ทำมาก็ บางทีก็ บางครั้งก็ผมก็ไม่ได้หวงอะไรมากครับบางทีได้เขา สักชุดสองชุดผมก็บางทีก็ขาย
ก็ปล่อยแล้ว คือได้สองชุดสองชุดคือ
แบ่ง แบ่ง
ได้เมล็ดเหรอฮะ
ได้มาเลยครับฮะแบ่งกันไปเล่นแบ่งกันไปทำ
อ๋อครับ สายแอสโตเนี่ยสายแอสโตสาย
ครับ
อาริโอ มาที่นี่ไม่ผิดหวังนะเจอแน่
ครับ
ก็ดิสโก้ก็จะมีตัวหนามตะมุตะมิเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
สวยดี
ตามสั้น สั้น อย่างพวกนี้ก็จะเป็นไม้ สายพันธุ์เป็นพวกยามาโมโต้ซึ่งครับผม
ยามาโมโต้
ซึ่ง เดี๋ยวนี้ซึ่งคุณยามาโมโต้เองก็ไม่ค่อยได้ทำแล้วเพราะว่าแกอายุเยอะ
ครับ
ฮะ
แล้ว
ด้วยอาชีพของแก
ที่ผมได้ยินมาก็คือฟูจิโดริ
ฟูจิโดริก็มีครับแต่ว่า
เดี๋ยว อะคุณอาลองลำดับนะฮะว่า ความแรของแต่ละอย่างเนี่ยอันไหนคืออันดับ อัน1 ใน 5นะ
ครับ
เอาอันดับ5
อ่าอัน
ถ้าอันดับ5ของแอสโตเนี่ยแอสโตแอทิเลียสเนี่ยนะ
ครับ
คืออะไร
อันดับห้าก็น่าจะเป็นพวกยามานะครับ
ยามาโมโต
เพราะว่าอันนี้เป็นไม้สายพันธุ์แล้วก็เป็นไม้ดั้งเดิมซึ่งมีมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวนี้เราก็เอาพัฒนาเอาซุปเปอร์ธรรมดามา
ครับ
cross เข้ามาใส่เข้ากับเขาเพื่อให้เกิดรูปทรงที่สวยงามเพราะว่า
ความขาวความใหญ่
ความใหญ่ความขาวใช่ครับเพราะว่ายามาโมโต้เนี่ยมันลักษณะมันจะเหมือนกับแอทเทเรียส
แอทิเลียส
แต่เดิม
แต่เดิมมา
ครับผมฮะแล้วก็เราก็เอาซุปเปอร์ตัว เดิมๆมาใส่แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นปลาดาวทำเป็น ออกมาเป็นคูคูริวออกอะไรมาหลายอย่างครับ
คือยามาโมโต้เนี่ยอันดับห้า
พัฒนาใช่ครับ
อันดับสี่แล้วครับ
อันดับสี่ก็น่าจะเป็น ฮานาโซโนะครับผม
ฮานาโซโนะ
ครับพวกฮานาโซโนะเนี่ยคือมันจะเป็นไม้ที่ ยากสักนิดนึงเวลาเราทำนะฮะ
ลักษณะเด่นของฮานาโซโนะคือ
ก็คือ คำว่าฮานาโซโนะในภาษาญี่ปุ่นเขาแปลว่าสวนดอกไม้
สวนดอกไม้
ครับผมฮานาโซโนะเนี่ยเวลาให้ดอกเนี่ยจะออกตามร่องภูตาม tubercle เขานะฮะ จะดอกเขาจะเยอะใช่ครับ
จะเห็นตุ่มดอก ทั่วหัวเลย
ใช่ครับเขาถึงตั้งชื่อให้ว่าเป็นฮานาโซโนะ
ฮานาโซโนะ
ครับผม
สวนดอกไม้
ครับผม
สามารถออกดอกได้พร้อมกันหลายๆดอก
ใช่ครับ
อันดับสามแล้วครับ
เป็นทุ่งดอกไม้ เป็นอันดับสามก็น่าจะเป็นซูเปอร์ Star Shape นะฮะ
สตาร์เชฟ
ครับผม
เมื่อกี้นี้ดูไปแล้วนะ
ใช่ครับจะเป็นซูเปอร์ Star Shape
แบบ นี้มีไหมฮะแถวนี้มีไหม
มีครับ
ไหนฮะสตาร์เชฟนี่ไหม
ครับผม
เนี่ยนะอันดับสามนะซุปเปอร์คาบูโตะสตาร์เชฟ
ครับ
คำว่าซุปเปอร์คาบูโตะ
ครับ
นิยามของมันคืออะไร
คำว่าซูเปอร์คาบูโต้เนี่ยจริงๆแล้วคำว่าซูเปอร์คาบูโต้เนี่ยนะฮะที่ญี่ปุ่นเนี่ยคุณจะต้องมี V ด้วยนะฮะไม่ใช่ว่า คุณ เป็นขาวเม็ดใหญ่อย่างเดียวนะฮะแต่มันจะต้องมี
ครับ
V ด้วยเขาถึงจะเรียกซูเปอร์คาบูโต้นะถ้าหากว่าเป็นขาวอย่างเดียวเนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะเรียกแค่เป็นซูเปอร์คาบูโต้เฉยๆนะฮะ
นี่นะ อ๋อครับ
ครับผมแต่ว่าบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นเรียกเป็นซูเปอร์คาบูโต้กันไปหมดนะฮะจะมีความแตกต่างของเขานิดนึง
ครับ อันดับสามคือ
อันนี้อันดับสามครับ
สตาร์เชฟ
ครับผม
ซูเปอร์สตาร์เชฟ
ครับผม
และอันดับสองครับ
อันดับสองก็จะเป็นพวกนูดัมนะฮะซึ่ง นูดัมเนี่ยตอนนี้มันจะค่อนข้างหายากมากเพราะว่า
โอ้โหหนูดำน
นูดัม
ี่อันดับสองเลยนะฮะ
ที่เป็นเค้กสวยๆเนี่ยมันจะหายากมากฮะ ที่
จะต้องเป็นทรงปลาดาวไหมครับ
ใช่ครับต้องเป็นทรงปลาดาวแล้วก็แป้นสวย เพราะว่าโดย
ต้องไม่สูง
ใช่ครับ ที่ผ่านมาเนี่ยในเมืองไทยเราเนี่ย มาพัฒนาไม้ตัวเนี้ยพัฒนาทีหลังเพิ่งจะมาพัฒนาเมื่อไม่นานนี้เอง
ครับ
เพราะฉะนั้นทรงสวยๆยังหายากมากซึ่ง ยิ่งเป็น นูดัมแล้วก็เป็น Star Shape แล้วก็เป็น วีด้วยหายากมาก
โอ้โห
ครับผม
ผมเพิ่งนี่ความรู้ใหม่นะว่าต้นนูด้ามแบบเนี้ย
อ่ะ ครับ
ที่มีทรงสวยๆเนี่ย
ครับ
มันคืออันดับสองเลยนะ
ครับยากยากฮะยาก
โอ้โหนี่ความรู้ใหม่
ครับเพราะ
ผมก็คิดว่าจะเป็นพวก อย่างที่คุณอาบอกเมื่อกี้อ่ะ
ครับ
เนี่ยนะไอ้ปลาดาว
ฮะ ซูเปอร์ครับ
ซุปเปอร์ปลาดาวเนี่ยนะแล้วมีวีด้วยนะ
ครับ ครับ
นี่น่าจะเป็นอันดับสองแต่ปรากฏว่ากลายเป็นนูดัม
ครับเพราะว่านูดัมอันนี้ ยิ่งเป็นนูดัมแล้วก็เป็นวีเป็น star shape ด้วยเนี่ยหายากมากแล้วก็เราจะเอาอย่างอื่นมาใส่ก็ค่อนข้างยากเพราะว่าอย่างเอาแอคทิเลียสยามาหรือว่าจะเอาซูเปอร์อะไรมาใส่มันก็จะใส่ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดเม็ด
ครับ มันก็ไม่เป็น
เดี๋ยวมันจะเกิดลาย
มันก็ไม่เขียวใช่ไหม
ใช่ครับใช่มันจะไม่เป็นนูดัมฮะ
โอ้โหนี่คือพัฒนายากด้วย
ครับเพราะฉะนั้น ยากยากครับ
และอันดับหนึ่งนะครับมาถึงอันดับหนึ่งนะครับ
อันดับ ผมว่าตอนนี้ก็ผมให้เป็นฟูจิโดริ ฮะ
มีให้ดูไหมครับ
มีฮะจะอยู่โรงตรงนู้น
ไปเราไปดูกันฟูจิโดริอันดับหนึ่งครับ
ซึ่ง เดี๋ยวผมยกมาให้ดูก็ได้ครับมันจะไม่ค่อยมี ไม้อะไรมากอันนี้จะเป็น ที่พักไม้ที่ปลูกใหม่ก็จะปลูก
เดี๋ยวเรารออยู่ในนี้ครับเดี๋ยวคุณลุงบุญชัยไปเอามาให้ดู โอ้คุณแม่วันนี้บุญตาจริงๆสวนลุงบุญชัยได้มาเห็นเป็นบุญตานะ คุณดูนะ โอ้โห เนี่ยโรงเรือนโป่งครับโรงเรือนโป่ง เป็นโรงเรือนที่เป็นหลังคา1 2 3 4 5 ห้าเหลี่ยมอ่ะ เหมือนโรงนาฝรั่งอ่ะ โอ้ อะไรเกี่ยวเมื่อกี้นี้นึกว่าต้นเกี่ยวร่วงแตกสวยเลย <laughs> เดี๋ยวรออดใจรอดูโฟจิโดรินะ นี่ครับนี่ครับ คุณ ของแรเพียบเลยอ่ะ คือแบบ ดูกันละลานตา ผมอ่านมองไม่เห็นเลยอ่ะ เดี๋ยวรอ เราต้องรอดูโฟจิโดริ ต้นนี้สวย เดี๋ยวเนี่ยผมชอบไมโลด่างอ่ะ ผมมีความชอบไมโลด่างเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะ นี่คุณดูดิ นี่ สวยสวย โอ้ มาแล้ว
ครับ
นี่ฮะฟูจิโดริ
เดียว ครับ ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นชื่อ คนญี่ปุ่นตั้งนะฮะ เท่าที่ ค้นข้อมูลมาเนี่ยจะเป็นคนทางยุโรปเป็นคนตั้งชื่อ
แล้วทำไมชื่อฟูจิโดริคุณอาพอทราบไหม
ก็เขาอาจจะไปเปรียบลักษณะ ประมาณเหมือนอย่างกับเป็น
ภูเขาไฟฟูจิป่ะ
ภูเขาไฟฟูจิอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าในฟูจิโดริเนี่ย มันจะมีเอกลักษณ์ของเขาก็คือจะเป็น เขียวอยู่รอบวงตัว tubercle นะฮะ
รอบ
เนี่ยครับ
ตุ่ม
รอบตุ่มหนามของเขาเนี่ยครับ
จริงๆมันคือตุ่มหนามแต่มันไม่มีหนาม
ใช่ครับใช่
หรือมีหนามน้อยๆ
ไม่มีฮะไม่มี
นะ
ฮะซึ่งตอนนี้ก็เวลาเราเพาะขึ้นมา
แล้วมันต้องลายแบบนี้ไหมลายขีดลงมาไหม
มันจะลายขีดหรือจะเป็นลายขาวได้ทั้งหมดครับ
อ๋อ
ครับแต่ว่าเอกลักษณ์ของเขาคือตรง เขียวรอบวงตัวตุ่มหนามเนี่ยครับ
ตุ่มหนาม จะมีสีเขียวเป็นวงๆแล้ว
ใช่ครับเอกลักษณ์ของ
มันมีความใหญ่มาก
ใหญ่ครับใหญ่ก็
ใหญ่ที่สุดในแอตทิเลียสด้วยกันไหม
ถ้าใหญ่ที่สุดจริงๆแล้วในแอคทิเลียสเนี่ยต้องเป็นยามาโมโต้นะฮะ
ยามาโมโต้ใหญ่กว่า
ใช่ครับเพราะว่าไม้ที่เดี๋ยวนี้ทำได้ใหญ่ๆเนี่ยมัน กำเนิดมาเป็นลูกผสมมาจากยามาโมโต้
แต่ตัวนี้ใช่ไหม
พวกนี้ก็ มาจากพวกนี้แหละครับคือพัฒนาขึ้นมา
นี่ เราส่งเงิน เท่าไหร่ครับต้นนี้ครับ
ต้นนั้นถ้าเปิดราคาอยู่ที่160,000
160,000นะครับโอ้โห ใหญ่บึ้งบึ้งบั้งเลยอ่ะ โอ้มีต้นเล็ก ใช่ไหมฮะ
ครับ
คุณ
ไม่ครับผมอยากจะให้ดูต้นเล็กว่าการที่จะได้สวยๆเนี่ยน้อย
ไม่ต้องยกก็ได้ครับไว้ตรงนั้นนะฮะถ่ายง่ายกว่า
นะ ได้
เดี๋ยวหักเดี๋ยวหลังหัก
เนี่ยฮะ ซึ่งเมล็ดชุดหนึ่งเนี่ยฮะเนี่ยฮะคือเป็นแน่นอนนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นแน่นอนนี้ก็คือเป็นแน่นอนเนี่ยฮะแถวเนี้ยแต่ส่วนพวกนี้ต้องลุ้นเอาแต่ว่าทุกต้นจะมีเอกลักษณ์เขาก็คือจะเป็นวงเขียวรอบตุ่มหนามนะฮะ
วงเขียวรอบตุ่มหนาม
ใช่ครับเนี่ยฮะถึงแม้ว่า ยังจะไม่ชัดเจนเขาก็จะมีวงเขียวหมดเนี่ยฮะจะในกระบะเนี่ยจะเป็นเมล็ด ฝักเดียวกันทั้งหมด
ที่ว่าเป็นอันดับหนึ่งเพราะทำยากหรือว่า
ฮะ
มันเป็นไม้ใหม่
ใช่ครับเป็นส่วนหนึ่งเป็นไม้ใหม่แล้วก็ เป็นไม้ที่ทำยาก ซึ่งเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นได้แค่นี้เองครับเนี่ยฮะ ของเดิม จะมีแค่วงเนี่ยครับเนี่ยของเดิมนะฮะ
ยังไม่เป็นวงสีเขียว
เป็นวงเขียวฮะแต่ว่าคือลายมันจะเหมือนแอคทิเลียส ครับแล้วก็ทรงเขาจะกลม
แต่ต้นนี้โอ้โหลายสวย
แต่ ครับแล้วก็อันนี้ไม้พวกนี้ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เขาโตเขาถึงจะออกสะโพกออกมา
อ๋อครับ
ครับฮะ
โอ้
ฮะ
แบบนี้เท่าไหร่ฮะ
อันนี้ผมยังอยากจะดูการพัฒนาเขาเพราะว่า
ยังไม่นะยังไม่นะ จีบไม่ได้นะ
โตแล้ว เขาจะเป็นในกลุ่ม แอตโตเนี่ยมันเวลาโตเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลง
อยากดูทรงเขานะ
ครับ ครับ คืออันนี้ก็คือมาให้เป็นแนวทางว่าถ้าเป็นฟูจิโดริที่มีเชื้อสาย ตัวเนี้ยมันก็จะมีลักษณะพิเศษของเขาเป็นลักษณะ
หน้าตาแบบนี้ ทีนี้มีคำถามว่า ในทาง ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
เขามีขนบธรรมเนียมของการเล่น แอสโตไหมฮะ หมายถึงว่าเขามีข้อ เหมือนกับ เขาจะไม่ทำแบบนี้อะไรแบบเนี้ย
ส่วนใหญ่ในญี่ปุ่นเนี่ยคน breed เนี่ยส่วนใหญ่แล้วคือจะไม่ค่อย breed ซ้ำตัวเดิมนะ ส่วนใหญ่จะเอาไม้ที่เขา breed ขึ้นมาได้ใหม่ที่เขาเห็น แววทางว่าน่าจะสวยอะไรเงี้ยเอามา breed ต่อ
ครับ
ครับไม้มันก็
พัฒนาต่อไปเรื่อยๆจะไม่กลับมาซ้ำตัวเดิม
จะพัฒนาเร็วขึ้น จะ ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าการ
แล้วเขาผสมข้ามสายไหม
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยผสมข้ามสายครับเพราะว่าการผสมข้ามสายนี่มันยาก แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในกลุ่มแอตโตเขาก็จะ วนวนอยู่ในกลุ่มแอตโตเนี่ยครับแต่ว่าเขาจะพัฒนาไปขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอย่างเวลางานประกวดก็เหมือนกันไม้ต้นไหนถ้าคุณเคยเอามาประกวดแล้วคุณได้รางวัลแล้วอันนั้นคือจบไม่เอาเข้ามาแล้วเพราะว่าถือว่าเป็นไม้ที่เก่าแล้ว
อืม อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นอย่างที่
ไม่มาเวียนเทียน
ใช่อย่างที่ผมบอกอะครับคือเขาจะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆคือจะไม่ผสมซ้ำ
อ๋อ
จะพัฒนาตัวใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ อ่ะ
อืม
จะแตกต่างกว่าบ้านเรานิดนึง อ่ะ
แล้ว ถามย้อนประวัตินิดนึง
อ่ะ
แล้วคุณลุงบุญชัยเนี่ย มาเจอพวกนี้ได้ยังไงแล้วทำไมถึงชอบ
ความชอบตั้งแต่ผมเป็นวัยรุ่นแล้วฮะ ตั้งแต่รุ่นเลยก็เห็นไม้ต้นนี้ไม้กระบองเพชรเนี่ยนะแคคตัสเนี่ยมันเป็นไม้ที่มันมีลักษณะทรวดทรงที่แปลกไปจากไม้ โดยทั่วๆไปก็มีความสนใจแล้วก็ชอบเขา
ครับ
แล้วก็ปกติโดยธรรม โดยดั้งเดิมแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบเล่นต้นไม้มาตั้งแต่เด็กๆเลย
ครับ
ครับ
แล้วเริ่มยังไงฮะ
ก็เริ่มด้วยการไปซื้อต้นไม้จากที่จตุจักร
ตอนนั้นใครขายฮะ
ตอนนั้นก็มีหลายเจ้าอยู่ครับมีกระท่อมลุงจรมีสมภพมีเดียว พวกแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีลุงวิชิต
เดียวเดียวขายตั้งแต่คุณลุงยังเป็นหนุ่มเลยเหรอ
ใช่ครับ
กี้โอ้โห
เดียวนี่อายุการเล่นของเขานี่ เดียวนี่น่าจะเยอะกว่าผมนิดหน่อย
โอ
น่าจะก่อนผ้มนิดหน่อย
ระดับนั้นเลยนะคุณเดียวนี่นะ
ใช่ครับครับถ้าตอนนี้ที่เก่าที่สุดก็มีเดียว มีผมแล้วก็มีพี่ป้อม <laughs> กระท่อมลุงชอน
โอ้ครับ
ที่ยังเหลือเล่นอยู่ลุงวิชิตลุงอะไรพวกนี้ก็คือไปกันหมดแล้ว
จากลากันไปแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วเริ่มต้นจากตรงนั้นแล้วทำไมถึงพัฒนาเป็นนักนำเข้าแล้วไปแล้วไปจับพลัดจับผลูได้ยังไง
คือจริงๆแล้วผมก็ชอบทำธุรกิจอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
เราก็มองเห็นว่าไม้พวกนี้ วันข้างหน้าเนี่ยมันน่าจะเป็นอาชีพเป็น ทำให้มีรายได้เข้าประเทศเราได้นะฮะ
ครับ
เพราะว่า ประเทศไทยเราเนี่ยนักพัฒนาไม้คนที่ชอบบีบไม้เนี่ย ไม่แพ้ต่างประเทศหรอก
ใช่ใช่
ครับไม่แพ้ต่างประเทศ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็ตั้งแต่ รุ่นแล้วผมก็ตั้ง เอาไว้ว่าเมื่อเวลาผม อายุเยอะทำงานไม่ไหวแล้วปลดเกษียณงานตัวเองแล้วก็จะมาทำต้นไม้ตรงนี้เป็นตัวเลี้ยง อาชีพตัวเองได้ต่อไป
จนบั้นปลายเลย
ใช่ครับผม
ฉะนั้นก็ไม่มีเกษียณ
ไม่มีเกษียณครับ
เราก็ทำไปเลี้ยงต้นไม้ก็เป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้ว
ใช่ครับเป็นสิ่งที่เราชอบด้วย
เอาสิ่งที่ชอบมาหารายได้เลี้ยงครอบครัว
ครับเอามาเป็นจุดฮะใช่ครับ
เยี่ยมเลยครับ
<laughs>
วันนี้ขอบคุณคุณลุงวิชิตมากเลยครับ
ลุงบุญชัย
ลุงบุญชัยแม่ จะให้จากลาไปซะแล้ว
<laughs> ลุงวิชิตไม่อยู่แล้ว
คุณลุงบุญชัยนะถ้าให้มาเยี่ยมชมแล้วก็เพิ่งเป็นครั้งแรกเลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะขอบคุณมากครับนั้นลาทุกท่านในที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผม ครับ ก็ เผื่อมีชอบก็โทรปรึกคุยถามข้อมูลได้ครับผมยินดี ให้คำแนะนำแล้วให้การศึกษาครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีทุกท่านครับ
ครับ